อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี จ้าอาจ้าพาพี่ม่อนแม่บัวไปงานวันเกิดเสียน้ำเพชรจ้า มองพุ่นยอง เราไปเซินชัยโกนซะแล้วบริษัทแล้วชุดไอ อ่าจ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าจ้า อ่ะอันนี้เดินโอ้ยระยะทางไกลไกลจ้ะ นะแม่บัวไปก่อนแล้ว โอ้ระยะทางไกลมากเลยนะคะนี่ <laughs> โอ้แม่บัวไปข้างหน้าแล้วนะจ๊ะควานกระเด็น โอ้โหช้างเยอะแยะนะจ๊ะวันนี้จ้ะ โอ้มีแต่แต่งสวยนะคะ อืมไม่ก็ลืมเอาน้ำมา <laughs> ถึงจ้อย ถึงจ้อยนะคะ เฮ้ย มาจ้ะ หมดจีจ้าสมเนเพื่อนนะพ่อ อ่าจ้ะ สองแม่ลูกดูเฮ้ยเนาะ <laughs> อาเจอช้างเขาลองนะจ๊ะ เขาลองก็อยากลองด้วย อันนั้นน้ำฝนนะจ๊ะ แม่คุณลูกเออ <laughs> เอ๊ะ เจอเขาลองนะจ๊ะลองกับเขา เขาลองหนูก็ลองด้วยเฮ้สองแม่ลูกนี่ <laughs> ควานอะไรเกิดนะคีพอ อ่ะมากินยาแล้วนะจ๊ะร้องอย่างเดียว เฮ้ลวงกันแล้วก็ร้องเอียดอาดเอียดอาดได้ยินเขาร้องนะคะอยากร้องเป็นเพื่อนโอ้คุณยายมาแล้ว <laughs> โอ้คุณยายบัวลอยมาแล้วนุจ๊ะเอาเดี๋ยวพาไปดูคุณยายบัวลอย <laughs> แม่บัวอย่าร้องบัวทองอย่าร้อง คุณยายบัวลอยกำลังมา อ่าคุณยายจ้ะหนุนคุณยายมาแล้วโอ้คุณยายสวยงาม <laughs> คุณยายไม่เห็นแคร์ใครเลยเนาะ <laughs> คุณยายคุณยายอ่ะเรารับคุณยายตรงนี้จ้ะ อ่าคุณยายคุณยาย คุณยายไม่มีเสียงอะไรเลยเนาะคุณยายยังมาอิดมาอัดโอ้โอ้คุณยายวิ่งหาเพื่อนแล้ว อ่าเบาเบาคุณยายเบาเบาคุณยายเบา <laughs> คุณยายเบาเบา อ่าคุณยายเบาเบา เอออ่ะคุณยาย อ่าเมื่อคุณบัวลอยเมื่อคุณบัวทองเจอคุณบัวลอย <laughs> อ่าบัวจ้ะบัวลอยเจอบัวทองจ้ะโอ้คุณยายสวยขาสวยจังเลย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาลักกี้ก่อน
เออไปหาลักกี้บอกคิดถึงลักกี้บอก มาคุณยายบัวลอยนะจ๊ะ น้องไรมอนคุณยายบัวลอยแล้วก็คุณแม่แม่บัวทองจ้ะมาคุณบัวทองเจอคุณบัวลอยนะจ๊ะ <laughs> พร้อมด้วยคุณไรมอนจ้ะ เอ๊ทางนี้ก็เสียงเนาะคุณยายยังไม่มีเสียงเลยสองแม่ลูกนี่อะไรกันนักหนา <laughs> โอ้ยคุณยายบัวลอยคิ้วสวยด้วยดู <laughs> แม่บัวคิ้วสวยแม่ลูกเดี๋ยวแม่เอาคิ้วมาทาให้ <laughs> เนาะ <laughs> อ่ะคุณยายไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว คุณยายไม่ไปแล้ว คนนั้นใครจ๊ะ โอ้ยายลักกี้ โอ้โหอ่ะคุณยายหาเพื่อน โอ้ เจอเพื่อน โอ้โห เอ้ย ยายลัก น้องลักกี้นะคะ อ๋อ <laughs> อ่ะคลิปนี้นะคะ อันนี้คือการเดินทางนะคะ จากบ้านมาสนามโรงเรียนนะคะ ไกลไกลจ้ะ อ่านะจ๊ะ อันนี้ขอถ่ายเป็นคลิปนะคะ อันนี้ยืนรอเวลานะคะ ยืนรอเวลาจ้ะ
โลโบดำเนินได้ห้าปีอ่ะเขาได้ลาพี่ล่ะ
แน่แน่แน่ทางนี้อยากไปหาเขา <laughs> อ๋อจ้ะ โอ้พี่มอนอยากไปหาคุณยาย
เวลามาพูดถึงงามตัวงามในพวกละ
อืม
โทรศัพท์เด้อโทรศัพท์มือนี่
<laughs> โทรศัพท์โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์อ่ะพอควานแต่ละท่านก็มุ่งพุ่งประสงค์นะจ๊ะ โทรศัพท์นะ โทรศัพท์นะวะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า <laughs> เดินทางมาไกลๆนะจ๊ะ ระหว่างทางก็มีการพักรอนะคะเหนื่อยจ้ะว่า <laughs> คุณคุณไรมอนคุณแม่บัวทองนะคะอ่ะมาเจอคุณยายบัวลอยนะจ๊ะอันนี้อันนี้คือการยืนรอนะคะยืนรอเวลาไปงานวันเกิดนะจ๊ะ อาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ